เอาใหม่
วันนี้พบกับรายการ
บิวตี้
React
เย้
แห้งจังวะ
ก็คือจริงๆช่องเราเนี่ยก็อย่างที่คนรู้นะคะว่าเป็นชื่อ Beauty React ใช่ไหมอันนี้ขอเกริ่นก่อนเพราะว่าจากคลิป React ที่แล้วที่เรา React ลิซ่าไปใช่ไหมคือจริงๆก็ไม่ไม่มีคนอื่นหรอกก็มีอยู่คนเดียวที่มาคอมเมนต์แบบไม่โอเคที่ทำไมฉากแรกอะมันเป็นแบ็คพิงค์นะมันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเราบอกว่าเขาไม่โอเค
เราอะรู้สึกว่าการดูครั้งแรกมันต้องเป็นแบบสดใหม่อะซึ่งการดูครั้งแรกเราไม่สามารถเก็บครบได้อยู่แล้ว
มันคือ
อันนี้เราต้องขอโทษจริงๆ ถ้าเออเราแบบพลาดจุดไหนของ เอ็ม วี ที่เขาอาจจะสื่อไป
ส่วนใหญ่ที่เราจะเน้นก็จะเป็นแต่งหน้าซึ่งถ้าคนเห็นว่าแบบส่วนใหญ่ที่เขาวิเคราะห์ซีนกันเนี่ยเขาต้องดูแบบหลายๆรอบเนาะซึ่งช่องเราแค่ react แต่งหน้าก็ครึ่งชั่วโมงแล้ว
คือ react ของเราอะก็อาจจะมีนิดหน่อยแบบเออเห็นแบบ
ใช
ครั้งแรก่ที่เห็นรู้สึกยังไงเป็นยังไง
อ่ะเริ่ม
พยาจินมะเนี่ยผมยาวเป็นผู้ชายด้วย
อืม
ช่วยน้องทำมาหากิน
ล็อกโก
โอ๊
Loco
ย ละแก้ว
โอ้ยสีดีมากโอ้ย
สีแบบ
อุ้ยทำดีจัง
จัดจ้านในย่านนี้
โอ้
อ่ะ
ผมยาวโอ้ยกูขนลุกเลยอีดอกเฮ้ยริวจินผมดำยาวมึง
โอเค สวยอ่ะ
สวยมาก
ตาเขามันสะกดอ่ะ
โอ้ยแต่ทำนองดีมากเนี่ย
โอ้ยคนสว
นางฟ้าอุ้ยสวยมาก
ย คนสวย แต่งหน้าปังมากอยู่
จริงแต่งหน้าเวอร์อะ
ว้าย
ชุดเวอร์อะใดๆอาเวอร์เอ้ยชอบ
กูขนลุก
โอ้ย ว้ายไม่เอา
โอ้ยมึง makeup ดีมาก
เหมาะกับเขามากไม่ไหวอ่ะ
โอ้
อุ้ยมึง makeup
อุ้ย transition ก็ดีนะ
อ่า
กูขนลุกไปทั้งหมดละ โอ้ยมึงเพลงดีมาก
ใช่ ว้าช่องนนทรี
เออ
มึงกูขนลุกไปหมดแล้วอะ
คนลุกจริงพูดคนลุกเหมือนกัน อ่าใส่มง อุ้ย
ไปหมดเลยอะ
transition ดีมากเลยอะเมื่อกี้เนี่ย
เออ transition ดีจริง
อุ้ยเขาน่ารักอ่ะ
มาแล้วคุณหนู
บตบกหนึ่ง
เออ แหกคุกเหรอลูกว้าว
เฮ้ย
transition ดีมาก
เออแต่ว่า transition ดีมากตลอดตั้งแต่ต้นคลิป
อีดอกมึงกู
อ้าวดีอะ
มึงดีมากเลยอะ
โอ้ยยายเหมียวอะ
ว้า มาละ
makeup ดีมาก
สมมงที่ได้เป็นแบบไอ้นี่ของเมเบลีน
อ่ะ
จริง
แล้วความสีสันมันแบบ
Dangerous
ว้าวสวย อ่า
ว้า ยังไง
ดีจังเลย
makeup ดีแบบชิบหายอ่ะไม่รู้จะพูดอะไรอีกอ่ะ
โอ้ยโอ้ย transition ดี
คือดีไปหมดเลยอ่ะ
มึง transition ดีดีทุกไอ้นี่เลยอะ
มากเลยอ่ะ ขนลุกอ่ะ
มึงทุกคนดูตัวเป็นสาวอ่ะ
เออ เราโตคนละเซิร์ฟปะวะ
<laughs> โว้
จริง มึงสวยมาก ร้านอย่างกับร้านทิฟฟานี่โค
ว้า
ไปเบรกแดนมา
เบรกแดน
มึง
เบรกแดนกลับมาแล้ว
ริวจินอะ
ดีใจว่ะ
LOCO นี่กูใส่วิกเพื่ออะไร
ปึ้ง ไป
อ่า
เพราะว่ากูอยากเป็นริวจินไง ขอพูดได้ไหมว่าเพลงอะ
ล็อกเกิล
ชอบมาก
เพลงดีมากเลยอ่ะ
ตั้งแต่ฟังเพลง ITZY มาทั้งหมดนะเรารู้สึกว่าเราชอบเพลงนี้มาก
มันดูเคลียร์
เออ
เออ
มันเคลียร์แบบจังหวะ beat อะเมื่อกี้คือเป็นคนที่ติดฟังเพลงแล้วนับ
เออ
beat เว้ยมันนับง่ายแบบ
อืม
อืม
เหมาะกับการ
แล้วเป็น
cover หรืออะไรเงี้ย
แล้วเป็นอีจีด้วย
เออ
มันเป็นเพลงที่แบบว่าอ่ะเอาง่ายๆเลยคือแบบเพลงเป็นเพลงที่แบบอ่ะอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
เออ
โห
โหยท่าเต้นโคตรยากเลยเต้นยังไงให้สวยวะ
มึงดีนะอีด้าไม่มามึงกูให้มันเต้นแล้วเนี่ย
โอ้ มีอีจีคนอย่างเดียวที่เต้นได้
มึงท่าเต้นดีมาก นี่กูต้องแกะท่าอีกใช่ปะ
ช่องนนทรี
มึงทรงผมดีมากเลยอะ
อืม
ว้า
ทรงผมกับ makeup กินขาด
จริงที่สุด
จะไงจะไง
ยังไม่มีลุคไหนที่รู้สึกเฉยๆอ่ะเพราะว้าวทุกลุค
เออ
โอ้สวยมาก
เป็นสัญญาณเลยว่าจะทำ howto
อ๋อ
ต้องทำแล้ว
อืม
เอาเวทีหนึ่งไป
มึงเพลงดีมากเลยอ่ะดนตรีดีแบบมาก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 เลยอ่ะ
มาละ
โอ้ยขนลุก
แจ็คเก็ตโคตรถึงอะ
อ๋อขนลุกจริงขนลุกทั้งเพลงเลยอะ
transition ดี
อ่ะอ่ะ
โอ้ขนลุก
มึงมันดีอะไรอ่ะ
โอ้
อืม
ดีมากอ่ะ ขนลุกมงมง
eye contact คือแบบที่สุด
จริง
โอ้ยสวย
ป่าย
มีความอินเตอร์มากเลย
อืม
อืม
มึ
อ่ะมงแบบมงยักษ์
ง
ปกติจะสวมให้กันเอง
ขนลุกกูยังคงขนลุก
กูขนลุก
ขนลุก
เป็นหนัง
อ่ะ
จริงขนลุกจริง
ไก่เลย
ขนลุกจริง
เอาจริงๆไหม
เฮ้ย
ทุกครั้งที่ดูอิจีอ่ะ
จบแล้วเหรอ
ขนลุกตั้งแต่รอบที่แล้วแหละ อืม
แต่อันนี้ดีจริง
ดีจริง
ดีแบบดีมากๆเลยฟังแล้วแบบชอบเลยโดยที่แบบว่า
เวอร์
ไม่รู้ว่าต้องแบบว่าไปติอะไรอ่ะ
เออ
เออ
คือชอบเลยอ่ะ
ยังแบบ <laughs> จริง
ไม่รู้มันไม่มีความแบบ เอ๊ะ ไม่มีอ่ะ
แต่ขออวยอะอวย
ใช่
transition
เออจริง
transition ดีมาก
เหมือนไม่เต็มอิ่มอะอยากดูอีกอยากแบบ
เออเนี่ยเดี๋ยวได้ดูอีก
ใช่เดี๋ยวเราจะมานั่งวิเคราะห์กันแล้วดูทีละฉากเลย
รู้สึกว่าแบบ
เออ
เริ่ม
เริ่ม
เหมือนมึงเหมือนกันนะคนเนี้ย ข้างหลังอะเหมือนมึงมาก
เพราะผม
อ่า
local
รู้เธอ
Loco
เนี่ย
โอ้ขอมึงลองทีละคน Let go
Loco
เออ
เออ
local เอากูมาแกล้งกันอะ
Go กูเอ็นดูอะ
เออ
แรงๆรอบ
อืม transition ดีมากเลยอ่ะ
มึงดีมากเลยอ่ะคือคือ feel แบบเหมือนสาวๆอยู่ในมือถืออ่ะ
มัน วูบเข้าเราวูบออกอะ มุกแรก
เมคอัพลุคแรกของริวจินคืออะเมคอัพอาจจะปกติแต่ผมไม่ปกติบางคนจะรู้ว่าริวจินอะเป็นคนที่แบบตัดผมตลอด
อืม ผมสั้นมาเสมอ
แล้วปกติริวจินอะขออนุญาตจะเป็นทรงผัวตลอดเข้าใจปะ
อ่ะ
อาจจะเป็นทรงแมนๆอะไรอย่าง
เออ
อ่า
เงี้ยแบบ
มีความเท
โพผัวเหร่อ
เออพอผัวอะไรเงี้ยเป็นความเท่อะไรอย่างงี้
อ่า
ซึ่งลุคเนี้ยมาได้แบบว่าผมตรงยาวมึงคือเมคอัพตรงเนี้ยทุกคนมันจะมีความเป็นสีนูดซึ่งเราแอบเห็นว่าแบบข้างล่างเขาจะแบบลง glitter สีเหลืองอะไรเงี้ยกับปากที่มีความแบบอมนูดซึ่งตรงเนี้ยเราว่าเขาต้องการให้ริวจินดูมีความแบบสุขุมแบบเท่ๆ
อืม ใช่ดูเท่
นุ่มลึกคือ eye contact เขาดีแบบดีมากด้วยความตาเขาโตอยู่แล้วด้วยป่ะแล้วก็คือแบบชอบ
ๆอืม
dolly eye อ่ะ
ไปต่อ
โอ้ยสวย
ปัง
อุ๊ยเมื่อกี้นี้เมคอัพชัด
มึงเมื่อกี้คือ glitter ทั้งหน้าหรือเปล่าอ่ะคือมีความแบบวิบวับทั้งหน้า
เออเออเออ
เออ อ่ะทีเนี้ย
มันต้องเป็นภาพเคลื่อนไหวเว้ยถึงจะเห็นเวอร์มาก
เมื่อกี้ดูตรงหน้าเต็มเลย
ใต้ใต้สีเมคอัพที่ธรรมดาคือลง glitter ทั้งหน้าไปเลยค่
เออ
แล้วมันเชื่อมกับ
ะ
ปังว่ะ
ชุดกับแบบทุกอย่างอะ
ใช่ใช่มาแล้วคนสวยของแม่ว้าว
ไปค่ะ มึง เมคอัพอ่ะ
ลูกคุณ
ยูนาเป็น
มึงโครงหน้าคล้ายๆมึงเหมือนกันนะ
คือยูนาตาโตมากแบบมากแล้วยิ่งแต่งหน้าอย่างเงี้ยยิ่งแบบเหมือนตุ๊กตา
เหมือนตุ๊กตามากจริงๆคือด้วยความที่เขาเป็นคนตากลมโตแล้วกลมโตไม่พอนะ
แล้วดูแบบ
ตาคมไปอีกอะ
เออ
อืม
แล้วคือเมคอัพอะทุกคนเขามีความแบบ smoky eye แค่ตาบนอะพอมัน smoky eye แค่ตาบนมันจะยิ่งทำให้ตาเนี่ยเหมือนยกขึ้นเข้าไปอีกอะดูแบวขึ้นมากกว่าเดิม
อืม อืม
ถ้าสมมติว่าเขาลง smoky eye ตาล่างด้วยอะตามันจะดูดุเกินไป
เออใช่
แต่เป็นคนที่แบบว่าสีคิ้วกับสีผมไม่เหมือนกันแต่ว่า
รอด
หลอด
เพราะว่าเขาอะทาตาสีดำให้เหมาะกับผมสีดำแล้วคิ้วกับปากเขาก็คือโทนเดียวกัน
เออ
อ๋อ
ใช่ให้ซอฟลง
มันเลยแบบว่ากลืนๆกันอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ต้องเกิดกี่ชาติถึงจะหน้าแบบนี้ได้
ใช
เออเขาโตคนละเซิร์ฟกับเราบอกแล้ว
่ อ่านคำแปลคือในห้องที่ไร้ทางออกรอบทิศ คือกระจกที่เรียกว่าเธอ
เฮ้ยเพลงรักเพลงเหรอ
คือเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าอัลบั้มเนี้ยชื่อว่า Crazy in Love เป็นสาวคลั่งรักปกติ
อ่าก็คือ
ITZY จะเป็นเพลงเกี่ยวกับแบบเสริมสร้างความมั่นใจตัวเองรักตัว
เออเออ อ่ะ
อ่า
เองอะไรอย่างเงี้ยเขามีความรักกันแล้ว
น้องเป็นสาวแล้วน้องก็มีความฮัก
อ่ะ ว้าว
ชอบฉากเนี้ยชอบ transition ฉากนี้
อ่ะอ่ะ
นี่ไงคิดเอ๋
มาละ
มึงขนาดกูหยุดมั่วเขายังสวยเลย
ใช่เพราะตรงไหนก็สวย
คิตตี้ที่ตามหา โอเอซิส ฉันวนเวียนอยู่รอบตัวเธอ
อืม
เนี่ยมีความแบบกราฟิกที่ตา
แต่ด้วยความเขาจิกหัวตาด้วยใช่ปะมันเลยดูแบบยิ่งแบบ
ใช่
ใช่
ถูกต้องเก่งมากค่ะคุณไนท์คือเขาเป็นคน
อืม
เริ่ม
ที่แบบว่าตาเชิดอยู่แล้วใช่ปะแล้วเขายิ่งกรีดหางให้มัน
เออ
อืม
เชิด
อืม
แถมบวกหัวตา แล้วบวกหัวตาไม่ได้แบบจิกนิดเดียวนะ คือจิกลงมาอีกอ่ะก็คือเป็น
จิก เออ
cat eye ที่แท้ true เลยนะคะ
ใช่
เออ
คือมันจะเป็นการแบบกรีดอายไลเนอร์เหมือนยุคแบบว่าประมาณ หกสิบน่ะที่เขาจะชอบกรีดอายไลเนอร์กันตรงเนี้ย
อืม
อืม
เออซึ่งเนี้ยเขาก็มาปรับแต่ว่าเขาอะไม่ได้กรีดทั้งหมด
เดี๋ยวนี้เมคอัพเกาหลีทำแบบนี้เยอะมากเขามา
มีความแบบ
อายไลเนอร์สีๆอ่ะ
ใช่เป็นแบบ วาดเป็นกราฟิกเลย อันที่แล้วก็คือลิซ่าก็ก็มี
อย่างตอนนั้นเลดเลเวลเวทก็มี
ก็มีโหยเป็นความแมวเหมียวมีความปลอกคอเพชร
แล้วอืม
ใช
จ้า
คือเขาแมวไปกว่าเดิมอีกอะเป็นคิตตี้น้อย
่ จริงปกติเขาก็เป็นไอ้เต้าคิตตี้อยู่แล้วอะแต่ว่าปากที่ขอพูดหน่อยว่ามีความแบบ
อ๋อ
ไปแล้ว
ombre มาก คือมีความชมพูแบบละเลือแล้วก็ไล่สีต่างๆอะไรเงี้ย
แล้ว
สี่
คือที่ติดหัวเขาคือหูแมววะ
เขาทำผม
มาอ่ะเดี๋ยวกูกอง
คิดว่านะเนี่ยมันเป็น
อ๋อ
นี่ไง
ผม
เอ้ยทำเป็นปั้นนี้
เออเอาผมมาปั้น
เอ้ยแว่นอะความแว่น
โอ้ย transition
มึง
อ่ะ
มึง
เห็นไหมเนี่ยเขาติด glitter
เออเขาติด glitter เต็มไปหมดเลยอะ
ใช่ แล้วคืออันเนี้ยทุกคนตาบนมีความเป็นสีชมพู เบาๆ แต่ตาล่างก็จะมีความเป็นสีทอง กูชอบเล็บมากเลยอะเล็บคือเวอร์
เออ
เล็บทุกคนด้วย
จริง ไป
อืม
อ่ะมาคนสวย
แชยอง กูชอบการเอาเพชรมาติดที่ผมมาก
เออ
กูใฝ่ฝันอยากทำมานานแล้วแต่ไม่มีโอกาส แต่คือแชยองอะจะบอกว่าโทน makeup คล้ายๆกับริวจินเมื่อกี้เลย
อืม
ก็คือจะมีความแบบเป็นปากสีเดียวกัน เอาจริงป้าปากมีเบอร์ลิน ที่กูทาในวันนี้ด้วย
อืม ฉากเนี้ยรู้สึกเมเบลีนมาก
อ่ะ เออเหมือน
เพราะว่ามันมีความเอ่อโบเหลืองอะไร
ชอบมากเลยตาเขาเป็นคนตาสวยมากเลยอะตามีความตาแมวเป็นแบบไอ้เต้าแมวอะ
อืม
เออแมว
ลูกแมว
อ่า
น้อย
อะไรเงี้ย
อ่า
หลักอ่ะ
แล้วอายไลเนอร์น่ารักมากอายไลเนอร์คือแบบกรีดตรงนี้นิดนึง แต่ว่า makeup ก็คือแบบยังไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าตะโกนหรือว่าแปลก
อืม นี่คิดว่าตะโกนกว่านี้ไม่ได้แล้ว ดูเพชรที่คอแล้วดูเพชรที่หัว
เออเป็น
ถ้ามากกว่านี้ก็คือน้องบอกว่าหนูหนักค่ะ
<laughs>
ใครใส่แล้วมันจะรอดวะ
นี่ไง
กูใส่แล้วกูต้องเหมือนไก่อะ
แต่คือชุดเนี้ยถ้าดูรวมๆอย่างเมื่อกี้คือเขาใช้เยอะมากแต่ไม่เอียนเลย
อืม
ดูแล้วไม่เอียนเลยดูแล้วแบบอยากดูอีกอยากเห็นอีกอะคือถ้าสมมติกูใส่ก็แกงอะแต่ว่าพอเป็นเขาใส่ก็มันไม่แกง
เออ เออ อันนี้คือชนซี
<laughs> จองนนซีเหมือนมากเหมือนเดิม
อืมเหมือนมากจริง
ไปฉากเล็กๆกับเวอร์นะลูก
อ่า
อ่ะ เดินออกมามันเวอร์
feel แบบว่า
ฉีกป้ายแล้วก็แบบแบบเป็นแบบเออข่วนป้ายนิดหน่อยสวยอะทำไมสวยขนาดนี้
ฉีก เลิศ ลุคนี้มีความเป็นคุณหนูที่แบบว่ามีความมั่นใจในตัวเองก็คือมีความแบบอ่ะสีคิ้วอ่ะมันต้องเข้ากับสีผมอยู่แล้ว
ช้อปปิ้ง เออ
ใช่
ก็
ก็คือจะเป็นสีอ่อนๆถูกต้อง
ก็คือกลืนโอเค
แต่ว่าปากเนี่ยก็คือจะมีความแบบอมแดงขึ้นแต่ว่าไม่แดงสุด
อืม
อืม
เพราะแดงสุดจะจะแบบว่า
จะจัดจ้านไป
จะแดงไป
จัดจ้าน
อันนี้มีความเป็นแบบว่าสืบทอดธุรกิจให้แบบกับคุณพ่อคุณแม่
ถูกต้อง
อืม
อ่ะจริงๆตรงนี้คล้ายกันเลยแต่ว่าเปลี่ยนสีปาก
ชอบ อืม
คือแบบมีความแบบว่าสีตาก็คือจะมีความแบบน้ำตาล
อืม
matte อะไรเงี้ยแต่ว่าปากก็คือลดลงเมื่อกี้เป็นสีแดงใช่ป่ะแต่นี้จะมีความเป็นสีน้ำตาล
มาละ
มึง
อ่ะอ่ะเปลี่ยนอีก <laughs> ท่าแบบท่าดีมาก
อ่ะเปลี่ยนชุดไม่หยุดเลย เอ
น่า
อ
อันนี้อัน
TikToker หนึ่ง
มึง
นี้คือ
เมคอัพอันนี้ก็คือ นั่นแหละจริงๆคือกูว่าเมคอัพเดียวกัน เพราะว่าอยู่ในสถานที่เดียวกัน
ใช่เปลี่ยนชุด
ใช่แต่เปลี่ยนชุดแล้วก็เปลี่ยนสีปาก ซึ่งอยากให้ทุกคนเห็นว่าอายไลเนอร์
จะเห็นชัดขึ้น
ชอบความอายไลเนอร์ยกได้ขนาดเนี้ย
คนปกติจะกรีดตรงนี้ใช่ไหม แต่อันเนี้ยเขาเริ่มกรีดตั้งแต่ตรงบริเวณนี้
อืม
อืม
เลย เพื่อทำให้ตามันมีความแบบเชิดขึ้นกว่าเดิม
อือหือ
อ่า
เออเอา
จะออกแล้วจ้าโทษที
ผ่ากงแล้ว
โทษที
ประเด็นคือในกรงอ่ะมีเลื่อยอยู่ได้ยังไง
<laughs> เออ
Ultra Contour
อาร์ซาคอนโทรโอ้
เมื่อเมื่อกี้เขาวาร์ปเสื้อผ้ากันอะ อ่า
เฮ้ย
อ่า
อันนี้ดี อันนี้ อันนี้ให้
มึง
เฮ้ยกูทาตาสีนี้ไม่รอดแน่นอน
มันจึ้งมันเวอร์ เขียวอ่ะ
ทำไม ทำไมถึงสวยขนาดนี้
เขียวแล้วปากชมพูทำได้ไงวะ
เขียว
นกแก้วอ่ะ
มันคือเขียวที่แม่กูทาให้ตอนเด็กๆ
ถ้าพวกเราตาเขียวปากชมพูมา
เราอาจจะติดผ้าสามสีแล้วก็อย่างงี้
เอ
กูเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
อ เออ
ผ้ากูปวดหัวแทน
อือหือ อือหื
มึงชอบอ่ะ
อ อือหือ กูเกิดมาทำไม
คือคิดมาแล้วอ่ะเฮีย <laughs> สวย
เหม่อเหม่อ
เหม่อเลยอ่ะ โอ้ยสวยแต่ว่า makeup ก็คือแบบว่าปกติ
อืม
ดูเสื้อสิคะแม่
แต่
แต่
เสื้อไม่ปกติไง
อ่ามันหนักแล้ว
ดูเสื้อสิคะแม่
ปากก็มีความสีนูดคืออีจีมีความปากนูดมากหลังจากที่ไปเป็นพรีเซนเตอร์ Maybelline สีปากคือดูออกเลยว่าใช้ Maybelline New York Super Stay Matte Ink
อืม อันนี้ดีมากเลยชอบมาก
มาละ
เจส
โอ้ยดูสี
มึง
ซี่เลิฟ
ตาดิ
ก็หมาดิครับมึงกูแต่งลุคนี้คือไม่ได้แบบทาแบบว่าถมลงไปแต่ว่ามีความคิดมาแล้วว่าแบบทำให้
น้ำเงิน
เออจะเท่านี้นะ
มันแบบว่าเชิดขึ้นไปเนี้ยซึ่งทุกคนการแต่งหน้าอย่างเงี้ยมันไม่ได้ซับซ้อนเพราะว่าสีมันแรงอยู่แล้วคือแค่แบบแปะสีฟ้าลงไปเนี่ย
แล้วคือเขาไม่ได้ไล่ใช่ปะมันคือสีเดียวแบบ
ไม่ได้ไล่ด้วยคือการปาดเนี่ย
ปึ้ง
พอเขาทำอย่างนี้แบบรู้สึกว่าลุคเนี้ยมันดูแบบพังมันดูพังมาก
ใช่
มันดูถึง
ถ้าเราทำคือพังพลาด
เออ เอ้า
ไม่เราจะพลังพัง
ไอ้แล้วมึงจังหวะมันบอกอยู่แล้ว
วู
มึง้สวยอ่ะ
มาละมาละ
ยังไงมีความแบบปากแรงแล้วก็อันเลือดสีแดงด้วยเนี่ย
ใช่อะไรเรื่องสีแดงน่ารักมากเลยอ่ะ
เออคิ้วก็มีความอมแดงตาเขาเชิดมากเนาะจริงๆตาเขาทรงเดียวกับเยจีเลยนะแต่ว่าเขาจะมีความนุ่มนิ่มกว่าเหมือน
ทรงผม อืม
รู้สึกว่าจะ
ปุยนุ่น
แล้วก็มีความกว้างเออมีความกว้างของตามากกว่าแบบ
ตบตบกลมมานิดนึงเออ
ใช่อายไลเนอร์คือจะไม่ได้แบบว่าเฉี่ยวอะมันจะมีความแบบว่า
กว้างขึ้น อืม
ฟุ้งๆของอายไลเนอร์ที่มันสีแบบ
แต่เห็นลุคนี้แล้วรู้สึกว่าแบบเหมือนเห็นย้อนกลับไปปีแบบปีเรายังเด็กๆอะ
แดงๆชมพูชมพู เออ
อืม
ทั้งลุคอะทั้งทั้งทั้งชุดทั้งอะไรอะ
ใช่ใช่ มีความ วาย ทู เค มีความเก้าสิบ
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่ถึง เราชอบทุกลุค
ขนตา
อายไลเนอร์อ่ะ
ขนตาสีขาวอายไลเนอร์สีน้ำเงินแล้วก็ทาเปลือกตาด้วยสีส้มตบด้วยทาปากสีชมพูนูดมันเวอร์ไหม
ส้ม ส้มนีออน
เกินไปไหมอ่ะมึง
เก่งมาก
พี่
ทีมสองเก่งมาก
อืม
อืมอื
เ
เออ
มอืมอ่า
ออ
เจอแล้วเอ้ยหรือเจาะเอ้ยหรืออะไรหรอ
แปะ
เขาคงไม่เจาะแต่ว่าเป็นเพชรสอง
เพชรเพชร
เออ
อันแบบน
ก็เหมือนไงเพชร
ี้ กับเปลือกตาที่เป็นสีแบบ
ชมพู
ส้มชมพู
ชมพูจริงในหลายๆลุคที่สังเกตอะคือเขาเน้นเปลือกตาบนมากๆอะนะคือมันจะมีความเก้าสิบคือมันจะมียุคหนึ่งที่คนชอบแบบทาเปลือกตาแค่ตรงนี้คือมันจะมีความเป็นการแต่งหน้าสำหรับโมเดลอะ
อืมอืม
อ่า
ที่ปาดสีไปข้างบนแล้วมันจะดูเก๋ๆคือตาล่างฉันไม่สนตาล่างอ่อนก็ได้อะไรเงี้ยคือบางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าตาบนเข้มตาล่างกูต้องเข้ม
อืมอืม
เออมันต้องมี
ด้วย
อืมเฮ้ย
โอ้ยลุคเนี้ย
ชุดเนี้ยมันเวอร์อยู่นะ
อ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
ท่านเนเดีย
มึงพอดมั่วใช่ไหมสาบานอะ
กูพอดมั่ว กูพอดมั่วเลยจริง
มึงมันแบบ
สวยมากเลยอะมึง
ๆมึงเฮ้ยมึงอีดอกอีเนยมันจะ
มึง
สวยมาก
ร้องไห้
อีกแล้วมึง sensitive
มันจะร้องไห้
สวยนะเนี่ย
อะไร
เพราะเขาสวยเกินไป makeup ลุคนี้ดีมาก ปากแดงๆ อมชมพูอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แล้วคือสีตาข้างบนทุกคนมันจะมีความแบบเป็นแดงๆ ม่วงๆอ่ะ แล้วเขาก็ทำให้อายไลเนอร์มันไม่คมจนเกินไป
เข้ม
แต่ว่าเป็นฟุ้งๆ
อ่าแล้วมันสีเข้มตัดชอบความไหลดังว่ามันแบบมันมันมันนวลอะมันแบบ
จริง คือเขาเป็นคนแต่งหน้าได้นัวมาก
เออ
คำว่านัวแบบอีหลีอะนัวอีหลีอะมึง
เออ อ่ะตัว
อ่า
ว้า
ยังไงใช่ไหมแนวที่
เนี่ย
อันนี้น่ารักมาก
สวัสดอัน
เป็นเหมียวทุกคน
อันนี้ก็คือค่ายเดียวกับ Stray Kids ปะ
ใช่
ก็คือมาแนวเดียวกับ Stray Kids เลย
ใช่ โอ้ transition เวอร์
มึง transition คือแบบเหยียบเสร็จปุ๊บ
โอ้ย
เห็นไหมทุกคน
ออน มันค่อยๆแทรกออกมา
เออ
ใช่คือเขาอ่ะอ่าแต่ใจคนตัดต่อพี่ออนนะคะทำบ่อยก็คือ มึงเข้าใจว่าว่า
วิต่อวิ
ว่าลบรูปมันยังเข้าใจ แต่อันนี้คือลบวิดีโอคือมึง
ก็ลบวิดีโอ
อืม
ต้องลบเฟรมต่อเฟรม
แล้วคือออกมาแค่เนี้ย
มึงสวยมากเลยกูหยุดยังไงก็สวยนะไหม
สวยแล้วอันนี้อะแบบเขามีองค์ประกอบอัดจริงอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ
มันดู โอ้ยมันดีอะ
อ่ะ
อ่ามึ
ชุดดี
ง เฮ้ย
ฮะเนี่ยแก๊งเพื่อน
มึ
เอออ่ะอ้าว
สาวอ่ะ
งแก๊งเพื่อนสาวเออ
มันเต้นยังไงให้สวยวะพี่สาว
กูเต้นไม่ได้อะ
โอ้ยมึงท่าดีมากเลยอ่ะ
เราเต้นแล้วเหมือนแอโรบิกอะมึง
เออ
กูเหมือนตัวตลกอันเนี้ย
เออ
เมื่อว่าชุดเนี้ยน่ารักมากอะ
จริง
เออ
ชุดเขาน่ารักมากเลยอ่ะ อ่
โอ้
เออมาก็มา
ย
า
ดิครับ
transition ไม่หยุด
อ่ะอันนี้คือแบบ
เตรียมขึ้นเวทีหนึ่ง
เตรียมขึ้นเวที
เต็มขึ้นเว
เป็น backstage
ใช่
อ่า getting vocal
นี่ไง อายไลเนอร์ที่เราใฝ่ฝัน
เธอมันส้มจริง
สวยจังวะ
ส้มแบบ
แต่อะไร
แล้ว
ส้มกูว่าเขาลงอายไลเนอร์ด้วย
เนอร์ อืม
แบบเป็นอายแชโดว์สีน้ำเงินด้วยแล้วก็ปัด
อ๋อ
ขนตา
ปัดขนตาด้วย อ่ะเขาอาจจะปัดด้วยสีขาวก่อนเพื่อทำให้แบบว่าสีน้ำเงินมันชัดขึ้น
อืม
มึง
ก็มาดิครับ
เออเกียมเกียมมึงมาดิมึงมาดิ
เจอหน่อย อันเมื่อกี้นี่คือผู้ชายผู้ชายคนต้นปะผู้ชายตอนต้น
ใครอ่ะเมื่อกี้ใคร ใช่แน่ๆเลยมึงคำแปลเธอทำให้ฉันคลั่งรักไม่ไหว
ขอตกเพื่อมึง อ่า
โอ้โอ
หรือมันเป็นคำย่อไม่แน่ใจไม่รู้
เธอทำให้ฉันคลั่งรักไม่ไหวแล้ว
โอ
คุณทำให้ฉันบ้าไป
้
แล้ว
You get me crazy in love
ขนลุก
เอ้ย
ดีมากเลยอ่ะ
เวอร์
กูกูลืมดูไอ makeup เลย กูลืม
กู
เออ
ดูเลยเออ
ไม่ได้ดู
เออ
เออ
น้อยแต่มาก
แลเนอ
เอออะไรเนอร์แล้วก็มีความ
ร์แรงมาก
glitter ที่แบบเป็นจุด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 
ใช่
กรีดนี้ดูยากมากอะที่มันแบบจะอย่างเงี้ย
หัวและหาง
จริง
สีปากธรรมชาติแบบ
Maybelline
ธรรมชาติแม่ให้ เออแต่ Maybelline ทำให้ธรรมชาติแม่ให้
ไม่แล้ว
มึงสวยมากเลยอ่ะ กูก็พอดมัวอีกแล้วเมื่อกี้
กูท้อแท้ในชีวิตกี่ครั้งแล้วกับคลิปเนี้ย
มึง
โอ้
อ้าว
เอ
โฆษณาหนึ่ง
ปัง Maybelline New York
โฆษณาหนึ่ง
เนี่ย
เออชุดแต่ละคนนอ
เออ
เวอร์
คือเมื่อกี้เนี้ยเราจะเห็นชุดเต็มๆไปก็คือมีของยูนากับและยูจินใช่ปะ
เออเรียจิน
อืมอืม
เพิ่งเห็นชุดเต็มๆแบบของคนอื่น
แต่แจ็คเก็ตนี่ถ้ากลัวรูคือจบเลย
อ๋อกับ
<laughs> จริงมึงกูชอบกระโปรงเขามากเลยอะ
อืม
อืม
สาวน้อยบ้านนาสบายบ้านทุ่งมากกูชอบ
อืมฮะสวย
I'm getting LOCO LOCO
เอ
มาสมมงกันมาสม
มา
อ
กันเองมันต้องอันใหญ่
มาแล้วหัวกูจะต้องอยู่ภายในแขนมึง
ใช่อ้าวอยู่นี่เหรอ
ไม่เหมือนตรงไหน
อืมอืมอย่างงี้
เหมือนไหมทุกคน
เทียบ
แล้ว
กูจิ
<laughs>
position ใช่มากที่เราอันนี้เป็นกันเมื่
กกูจิกด้วย
เออจริง
อกี้นี้ อย่าบังหน้าเพื่อน
<laughs> เออมึงตลกอาจารย์
ไง เออ <laughs> อยากเป็น
อ่ะทุกคนก็คือประเด็นตอนนี้มันมีหลายจุดที่เรารู้สึกว่าเราเห็นเมคอัพไม่ชัดเพราะว่าเขาไม่แบบไม่
เออ
close up หน้าให้เราเราก็เลยไม่สามารถรู้ได
อืม้
makeup เขาเยอะมาก รอบนี้มีหลายเซต
ใช่
คือชุดเยอะด้วยแหละ
มาก
เยอะมากจริงๆทุกคน
จริงๆ
เอาเป็นว่าใครที่ชอบ
อืมประมาณนี้
ITZY ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วถ้าใครที่อยากให้เราเอ่อ react อะไรอีกเนี่ย
อืม ทำวงไหน
บอกเรามาได้เลย เห็นมีคนบอกขอเยอะมากขอ STAYC
เออ เราอยากทำ STAYC มากเลยนะ แต่ว่าคือในช่วงที่เขาออก
เออ
เอ็ม วี ไปอ่ะ มันค่อนข้างเว้นระยะนาน เดี๋ยวรอ comeback หน้าทุกคนมา
ใช่ใช่
มาบอกไว้ใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวเนยกับตู่จะไปเช็ค เออ อยากได้วงไหนเอา
เราชอบคนหน้ามามากเขาชื่ออะไรไม่รู้ แต่ชอบมาก
เออเตือนตู่ก็ได้นะว่าแบบพี่คะเดี๋ยวเขา comeback วันนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราจะเราก็อยากดูแบบสดๆ
เออเออ
เราไม่อยากโดน spoil ก่อนเลยอย่างงี้
ต้อง
เราจะได้ลงคิวกัน
ถูกต้อง อ่าโอเคได้ทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณที่ติดตามมันจบคลิป สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ
อยากดูเพิร์ป่ะ
<laughs>